大家好同学们好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับอูหาเราชื่อกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันใช่ไหมเอ่ย ดีมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ วันนี้พร้อมที่จะเรียนกับเราชื่อแล้วหรือยัง โอเคค่ะ งั้นนักเรียนลองทายดูสิคะว่า วันนี้เราซื้อจะมาสอนเรื่องอะไร ลองดูจากภาพที่เราซื้อนำมาให้ดูที่อยู่รอบๆตัวเราซื้อนั่นเองค่ะ นักเรียนลองดูสิคะเฟยฉางห่าวค่ะ เรื่องที่เราซื้อจะมาสอนในวันนี้ก็คือเรื่องของฉุยกัวฉุยกัวฉุยกัวแปลว่า ผลไม้นั่นเองค่ะ ผลไม้ในภาษาจีนเราจะพูดว่าฉุยกัวฉุยกัวฉุยกัวนักเรียนลองออกเสียงให้เราซื้อฟังหน่อยค่ะเฟยฉางห่าวค่ะ วันนี้นะคะเราซื้อก็รับบทเป็นแม่ค้าขายผลไม้นะคะ วันนี้เราซื้อก็มีผลไม้มากมายมาขาย นักเรียนอยากรู้ไหมคะว่าวันนี้เราซื้อจะมาขายผลไม้อะไรบ้าง ถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันเลย ผลไม้อย่างแรกนะคะ ที่เราซื้อนำมาขายนั่นก็คือ กล้วยนั่นเองเก่งมากค่ะ กล้วยในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าเซียงเจียวเซียงเจียว นักเรียนลองออกเสียงให้เราซื้อฟังหน่อยค่ะเฟยฉางห่าวค่ะ เราจะออกเสียงว่าเซียงเจียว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 แปลว่า กล้วยนั่นเองค่ะ นักเรียนลองออกเสียงให้เราซื้อฟังอีกครั้งสิคะเฟยฉางห่าวค่ะเซียงเจียวแปลว่า กล้วย กล้วยในภาษาจีนเราออกเสียงว่าเซียงเจียว เก่งมากค่ะ อันนี้ก็เป็นปี่ชุนนะคะ ที่เราซื้อนำมาให้ดู นักเรียนก็อย่าลืมฝึกคัดฝึกเขียนกันด้วยนะคะ มาดูผลไม้อย่างต่อไปที่เราซื้อนำมาขายนะคะ นั่นก็คือ มังคุดนั่นเองค่ะ มังคุดในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าชานจูซานจูชานจูเห็นพยัญชนะไหมคะ ชื่อกับจือใช่ไหม เราจะต้องม้วนลิ้นเข้าด้วยนะเวลาที่จะออกเสียง เราซื้อจะเอาให้ฟังอีกครั้งนะคะชานจูชานจู เราจะไม่ออกจูนะคะชานจู โอเค ลองออกเสียงสิคะเฟยฉางห่าวค่ะชานจูชานจู แปลว่า มังคุดนั่นเอง เก่งมากค่ะ มังคุดในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าชานจูเฟยฉางห่าวค่ะ ปีชุนนะคะ อย่าลืมดูนะ เอาไว้ฝึกเขียนกันด้วย ผลไม้อย่างต่อไปที่เราซื้อนำมาขายนั่นก็คือ สีเหลืองอร่ามมาเลย นั่นก็คือมะม่วงนั่นเองค่ะ มะม่วงในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าหมางกัวหมางกัวหมางกัว นักเรียนลองออกเสียงสิคะ เก่งมากค่ะเฟยฉางเฟยฉางห่าวนะคะหมางกัวแปลว่ามะม่วง มะม่วงในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าเฟยฉางห่าวค่ะ เราจะออกเสียงว่าหมางกัวนั่นเองนี่ก็เป็นปีชุนเหมือนเดิมนะ นักเรียนอย่าลืมดูด้วยนะคะ แต่ก็ฝึกเขียนไปด้วย ผลไม้อย่างต่อไปนะคะ ที่เราซื้อนำมาขายนั่นก็คือ แตงโมค่ะ แตงโมในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าซีกวาซีกวาซีกวานักเรียนลองออกเสียงให้เราซื้อฟังเลยค่ะเฟยฉางห่าวค่ะซีกวาแปลว่า แตงโมนั่นเอง แตงโมในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าซีกวาเก่งมากค่ะ อันนี้ก็เป็นปีชุนนะคะ อย่าลืมฝึกเขียนนะคะ จะได้จำได้ง่าย ๆนะคะ แล้วก็จะได้เขียนสวยขึ้นด้วยค่ะ ผลไม้อย่างต่อไปที่เราซื้อนำมาขายนะคะ นั่นก็คือ มีตารอบตัวมีตัวลายตาสับปะรดนั่นเองค่ะ สับปะรดเราจะพูดในภาษาจีนได้ว่า ปัวหลัว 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 นักเรียนลองออกเสียงสิคะเฟยฉางเฟยฉางห่าวค่ะ ปัวหลัว แปลว่า สับปะรดค่ะ สับปะรดในภาษาจีนเราพูดได้ว่า เก่งมากค่ะ เราจะพูดได้ว่า ปัวหลัว แปลว่า สับปะรดค่ะ อันนี้ก็เป็นปีชุ่นของคำว่าปัวหลัวนะคะ อย่าลืมฝึกเขียนกันด้วยนะคะ ผลไม้อย่างต่อไปนะคะ ที่เราซื้อนำมาขายนะคะ เราซื้อเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ชอบกิน เพราะเราซื้อก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ชอบกินเหมือนกันนั่นก็คือสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ในภาษาจีนเราจะออกเสียงได้ว่าเฉาเหมยเฉาเหมยเฉาเหมยนักเรียนลองออกเสียงให้เราซื้อฟังเลยค่ะเฟยฉางเฟยฉางห่าวค่ะเฉาเหมยแปลว่าสตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่ในภาษาจีนเราจะออกเสียงได้ว่า非常非常好ค่ะเฉาเหมยสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้ก็เป็นปีชุนเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมฝึกเขียนด้วยล่ะ ผลไม้อย่างต่อไปที่เราซื้อนำมาขายนั่นก็คือ คืออะไรคะนักเรียน มองออกไหมเอ่ย เก่งมากค่ะ นั่นก็คือมะพร้าวนั่นเอง มะพร้าวในภาษาจีนเราจะออกเสียงได้ว่า เยจือ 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 นักเรียนเราออกเสียงให้เราซื้อฟังหน่อยสิคะเฟยฉางห่าวค่ะ แต่เยจือในใบความรู้เราซื้อเขียนให้ว่าเป็นส้มโอใช่ไหมคะ อันนั้นคือเราซื้อเขียนให้ผิดนะคะ แก้ด้วย จริงๆแล้ว เยจือเนี่ยแปลว่า มะพร้าวนะคะ ไม่ใช่ส้มโอ นักเรียนอย่าลืมแก้ด้วยนะคะ เราซื้อต้องขอโทษด้วยที่พิมพ์ให้ผิด เพราะเราซื้ออาจจะรีบไปนิดนึง เยจือแปลว่ามะพร้าวนะคะ ไม่ใช่ส้มโอนะ แก้นะคะ อย่าลืมนะ เยจือนะคะ แปลว่ามะพร้าว มะพร้าวในภาษาจีนเราจะพูดว่า เยจือ ลองออกเสียงให้เราซื้อฟังหน่อยค่ะเฟยฉางเฟยฉางห่าวค่ะ เยจือนะคะ มะพร้าวนะ ไม่ใช่ส้มโอนะ แล้วก็นี่ก็เป็นปี่ชุนนะ อย่าลืมดูนะ อย่าลืมฝึกเขียนด้วยล่ะ ผลไม้อย่างต่อไปนะคะ นั่นก็คือแอปเปิลนั่นเอง แอปเปิลในภาษาจีนเราจะออกเสียงได้ว่า ผิงกัว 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 นักเรียนลองออกเสียงให้เราซื้อฟังเลยค่ะเฟยฉางเฟยฉางห่าวค่ะ ผิงกัวแปลว่าแอปเปิล แอปเปิลในภาษาจีนเราพูดได้ว่าเฟยฉางห่าวค่ะ ผิงกัว แปลว่าแอปเปิลนะคะ อันนี้ก็เป็นปี่ชุนหรือลำดับขีดของคำว่าผิงกัวนะคะ ค่อยๆฝึก ค่อยๆเขียนนะคะ ไม่ต้องรีบ ถ้ารีบแล้วมันก็จะทำให้รู้สึกว่ามันยากเกินไปค่ะ ผลไม้อย่างต่อไปที่เราซื้อนำมาขายนะคะ นั่นก็คือเงาะนั่นเองค่ะ เงาะในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าหงเหมาตาน หงเหมาตาน หงเหมาตาน นักเรียนเราออกเสียงให้เราซื้อฟังหน่อยค่ะ เก่งมากค่ะเฟยฉางห่าวค่ะ หงเหมาตาน แปลว่า เงาะค่ะ เงาะในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่า เก่งมากค่ะ หงเหมาตาน แปลว่าเงาะนะคะ อันนี้ก็เป็นปี่ชุนนะคะ อย่าลืมดูล่ะ เราซื้ออยากให้ดูจริงๆนะ จะได้เขียนได้ นอกจากอ่านออกแล้วเราก็ต้องเขียนให้ได้ด้วยนะคะ จะถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมาก มาที่ผลไม้ อย่างสุดท้ายของเราแล้วนั่นก็คือแคนตาลูปนั่นเองค่ะ นักเรียนรู้จักไหมเอ่ย เก่งมากค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ เราซื้อชอบกินมากเหมือนกันแคนตาลูป แคนตาลูปในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าฮามี่กวา ฮามี่กวา ฮามี่กวา นักเรียนเราออกเสียงสิคะเฟยฉางเฟยฉางห่าวค่ะ ฮามี่กวา แปลว่า แคนตาลูปนะคะ แคนตาลูปในภาษาจีนเราจะออกเสียงได้ว่าเฟยฉางห่าวค่ะ ฮามี่กวา แปลว่าแคนตาลูปนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นปี่ชุนนะคะ ของคำว่าฮามี่กวาค่ะ หลังจากที่เราซื้อรับบทเป็นแม่ค้าขายผลไม้แล้วนะคะ วันนี้เราซื้อก็มีผลไม้มาฝากด้วยนะคะ นักเรียนก็เลี่ยนสีไปพร้อมกับเราซื้อเลยนะคะ ผลไม้อย่างแรกที่เราซื้อนำมาให้นั่นคืออะไรเอ่ย มาดูกันค่ะ กล้วยนะคะ กล้วยในภาษาจีนเราจะออกเสียงได้ว่าเฟยฉางห่าวค่ะ เราจะออกเสียงได้ว่าเซียงเจียวเซียงเจียวเซียงเจียว ลองออกเสียงสิคะเฟยฉางห่าวค่ะเซียงเจียว กล้วยนะคะ อย่างต่อไปนะคะ นั่นก็คือ มังคุดค่ะ มังคุดพูดในภาษาจีนได้ว่าเฟยฉางห่าวค่ะ พูดได้ว่าชานจูชานจูชานจู ลองออกเสียงให้เราซื้อฟังเลยค่ะเฟยฉางห่าวค่ะชานจูนะคะ มังคุด อย่างต่อไปค่ะ นั่นก็คือ มะม่วง มะม่วงในภาษาจีนเราพูดได้ว่าเหินห่าวค่ะ เราพูดได้ว่าหมางกัวหมางกัวหมางกัว ลองออกเสียงให้เราซื้อฟังเลยค่ะเฟยฉางเฟยฉางห่าวค่ะหมางกัวมะม่วงนั่นเองค่ะ อย่างต่อไปค่ะ คือ แตงโมค่ะ แตงโมในภาษาจีนเราจะออกเสียงได้ว่ายังไงคะนักเรียนเฟยฉางห่าวค่ะ เราจะออกเสียงได้ว่าซีกวาซีกวาซีกวาลองออกเสียงให้เราซื้อฟังหน่อยค่ะ เก่งมากค่ะ ซีกวาแปลว่าแตงโมนะคะ อย่างต่อไปค่ะ มีตารอบตัวมีตัวลายตาเลยนะคะ สับปะรด สับปะรดนะคะ เราจะออกเสียงได้ว่ายังไงคะในภาษาจีนเฟยฉางห่าวค่ะ เราจะออกเสียงได้ว่า ปัวหลัว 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 ลองออกเสียงให้เราซื้อฟังหน่อยค่ะ 非常好ค่ะ 菠萝สับปะรดนะคะ อย่างต่อไปค่ะ ทุกคนชอบกิน เราซื้อก็ชอบกินเหมือนกัน นั่นก็คือสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ในภาษาจีนเราออกเสียงได้ว่ายังไงคะนักเรียน非常好ค่ะ สตรอเบอรี่ในภาษาจีนเราจะออกเสียงได้ว่า 草莓草莓草莓ลองออกเสียงให้เราซื้อฟังหน่อยค่ะ非常好ค่ะ 草莓สตรอเบอรี่นะคะ อย่างต่อไป นั่นก็คือ มะพร้าว มะพร้าวในภาษาจีนเราออกเสียงได้ว่ายังไงคะนักเรียน非常好ค่ะ เราจะออกเสียงได้ว่า เยจืเยจืเยจือย่าลืมไปแก้ในใบความรู้ที่เราซื้อเขียนให้ผิดด้วยนะ เยจืแปลว่ามะพร้าวนะคะ ไม่ใช่ส้มโอนะ อย่าลืมแก้นะคะ จะได้ไม่จำผิด โอเค นี่นะคะ เยจืแปลว่ามะพร้าว ผลไม้อย่างต่อไปที่เราซื้อนำมาฝากนะคะ นั่นก็คือ มีสีแดงเลยนะคะ คือแอปเปิลนั่นเอง แอปเปิลในภาษาจีนเราพูดได้ว่ายังไงคะ非常好ค่ะ เราพูดได้ว่า苹果苹果苹果นักเรียนเราออกเสียงสิคะ非常好ค่ะ苹果แอปเปิลนะคะ อย่างที่สองที่เราซื้อนำมาฝากก็คือเงาะค่ะ เงาะในภาษาจีนพูดว่ายังไงคะนักเรียน เก่งมากค่ะ พูดได้ว่าหงเหมาตาน หงเหมาตาน นักเรียนเราออกเสียงให้เราซื้อฟังเลยค่ะ非常非常好ค่ะ หงเหมาตาน เงาะนั่นเองค่ะ และอย่างสุดท้ายที่เราซื้อนำมาฝากและเราซื้อก็ชอบกินมากเลยนั่นก็คือแคนตาลูปค่ะ แคนตาลูปในภาษาจีนเราพูดได้ว่าฮามี่กวาฮามี่กวาฮามี่กวานักเรียนลองออกเสียงให้เราซื้อฟังหน่อยค่ะ非常好ค่ะฮามี่กวาแคนตาลูปนั่นเองค่ะ มาถึงจั่วเย่จั่วเย่จั่วเย่หรือว่าการบ้านนะคะ เราซื้อก็มีให้1ใบเหมือนเดิม ซึ่งด้านบนเนี่ยก็จะเป็นใบความรู้เรื่องผลไม้ที่เราซื้อสอนนักเรียนไปในวันนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมแก้คำว่าเยจืนะคะ เยจืนะคะ แปลว่า มะพร้าว ไม่ใช่ส้มโอนะคะ มะพร้าว อย่าลืมแก้นะ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะคะ มะพร้าว เยจือนะคะ ด้านล่างก็คือแบบฝึกหัด คำชี้แจงก็คือ ให้นักเรียนจับคู่คำศัพท์กับผลไม้ให้ถูกต้อง ซึ่งเราซื้อมีภาพผลไม้มาให้ แล้วก็มีคำศัพท์ภาษาจีนมาให้ที่เราได้เรียนกันไปในวันนี้นะคะ นักเรียนก็แค่โยงเส้นจับคู่ให้ถูกว่าภาพไหนคู่กับคำศัพท์คำไหนนั่นเองค่ะ โยงให้ถูกต้องแล้วก็ระบายสีให้เราซื้อด้วยก็ได้นะคะ ขอสวยๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นการบ้านของเราซื้อค่ะ เราซื้อไม่อยากให้การบ้านนักเรียนเยอะนะคะ เพราะว่าเราซื้อเนี่ยเข้าใจว่านักเรียนมีการบ้านเยอะอยู่แล้ว เราซื้ออยากให้นักเรียนฝึกออกเสียงคำศัพท์ หรือว่าสิ่งที่เราซื้อสอนไปนะคะ มากกว่าการให้การบ้านของเราซื้อคือการให้ทบทวนความรู้นั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้านักเรียนคนไหนนะคะ มีข้อสงสัยหรือว่ามีปัญหาอะไรให้สอบถามเราซื้อได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราซื้อและคนขายผลไม้และคนที่นำผลไม้มาฝากนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ จ้าเจียน。